สวัสดีค่ะเด็กๆ คาบเรียนวิชาภาษาไทยวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้มาตราตัวสะกด แม่กน แม่กนมีนอหนูสะกด ต่อไปเราไปเข้าเนื้อหาของเรากันนะคะ วันนี้วิชาภาษาไทย คุณครูจะพาเด็กๆมาฝึกอ่าน การอ่านสะกดคำแม่กน ประสมกับสระอะ และสระอา สระอะ เมื่อมีตัวสะกด เราจะเปลี่ยนรูปกลายเป็นไม้หันอากาศนะคะ เด็กๆฝึกอ่านตามคุณครูได้เลยค่ะ ข้อที่หนึ่ง ขอ อะ นอ ขัน อ่านว่าขัน ขอ อะ นอ ขัน อ่านว่าขัน ข้อสอง ปอ อะ นอ ปัน อ่านว่าปัน ปอ อะ นอ ปัน อ่านว่าปัน ข้อที่สาม หอ อะ นอ หัน อ่านว่าหัน หอ อะ นอ หัน อ่านว่าหัน ข้อที่สี่ พอ อา นอ พาน อ่านว่าพาน พอ อา นอ พาน อ่านว่าพาน ข้อห้า กอ อานอ การ อ่านว่าการ กอ อานอ การ อ่านว่าการ ข้อหก อ อานอ อาน อ่านว่าอาน อ อานอ อาน อ่านว่าอาน ข้อเจ็ด นอ อานอ นาน อ่านว่านาน นอ อานอ นาน อ่านว่านาน ต่อไปเด็กๆฝึกอ่านสะกดคำแม่กนที่ประสมกับสระอะ สระอากันไปแล้ว เด็กๆมาฝึกอ่านเป็นคำ ฟังเสียงคุณครูแล้วอ่านตามทีละคำนะคะ มัน มัน ขัน ขัน วาน วาน ขาน ขาน พาน พาน บาน บาน ไขมัน ไขมัน ร้านค้า ร้านค้า อ่านดี อ่านดี งานเด็กๆเขียนลงไปในสมุดแบบฝึกหัดคุณครูวันนี้มีทั้งหมดห้าข้อ ให้เด็กๆฝึกเขียนสะกดคำแม่กน ข้อที่หนึ่ง ขออะนอขัน เขียนคำว่าขันเป็นคำตอบด้านหลังตรงเส้นปะที่เหลือไว้นะคะ ข้อสอง มออะนอมัน ข้อสาม ออานออาน ข้อสี่ นออานอนาน และข้อที่ห้า ดออานอดาน ให้เด็กๆฝึกเขียนสะกดคำแม่กน งานเด็กๆมีห้าข้อ อย่าลืมไปเขียนลงในสมุดแบบฝึกหัดวิชาภาษาไทยนะคะ สำหรับคาบนี้สวัสดีค่ะ